อ้าวมึงมาดูอีไข่ขาวนี่วันๆไม่ทำอะไร ไม่นอนก็กินไม่กินก็นอนอยู่นี่แหละมึงดูอาหารเม็ดตัวใหม่ที่กูเอามาให้อีไข่ขาวมันลองของไลฟ์มีอะไรก่อนแพ็กเกจน่ารักไปไหนก่อนแล้วบังเอิญมีพี่พี เอฟ ซี ตาดีมาถามแม่ว่าทำไมเอาสูตร outdoor ให้อีไข่ขาวมันกินล่าสุดแดกเก่งมากแดกยันถุงจริงๆแล้วอาหารแมวสูตร outdoor ไม่ใช่แมวที่เลี้ยงนอกบ้านหรือว่าแมวจรแต่มันเป็นสูตรสำหรับแมวที่ใช้กิจกรรมเยอะหรือว่ามีบริเวณในการเลี้ยงเยอะโปรตีนในอาหารก็จะสูงเหมาะกับอีไข่ขาวมากเพราะว่าอีนี่เขาพลังมหาศาลเหลือเกินนี่แล้วตอนเอามาลองเขาบอกด้วยนะว่าตัวเนี้ยควบคุมโซเดียมแล้วก็ถ้าอยากให้ขนนุ่มฟูเนี่ยลองตัวนี้เลยโอเคกูก็จัดมาเลยค่ะ
ไข่ขาวอยากคนสวยก็ต้องกินเยอะๆนะลูกแม่อุตส่าห์สรรหามาให้หนูเลยนะ
ไม่รู้ไม่ต้องมายุ่ง
ว้ายทำไมพูดกับแม่อย่างนี้ล่ะลูก
ก็แม่ไม่ยกข้าวมาให้ไข่ขาวสักทีไข่ขาวหิวนะ
ว้ายตีแม่เลยลูกแม่ไม่ยอมยกข้าวมาให้หนูกินตีแม่เลย
ยกมาให้ตั้งแต่แรกก็จบจำไว้ไข่ขาวขี้เกียจเดิน
จ้าทูนหัวของแม่
อย่าให้กูเห็นว่ามึงวิ่งตอนตีสามตีสี่นี่ไข่ขาว พูดอะไรวะ
ว้ายไม่มีอะไรลูกแม่ตดแตก